เสด็จพี่ เสด็จพี่ทำน้องได้ลงคอเลยเหรอเพคะ น้องรู้ว่าเสด็จพี่คิดถึงร่างกายของน้อง น้องเองก็คงคิดถึงสัมผัสทุก น้องเองก็
น้องยังจำทุกสัมผัสของพี่ได้
น้องอย่างน้องสัมผัสของเสด็จพี่ได้
หุบปากกินขาวเลือดของเจ้าซะ ที่ผ่านมา เราแค่โดนหลอกด้วยรูปลักษณ์ภายนอก แต่ข้างใน เจ้ามันเน่าหนอน
แหม พูดมาได้ไม่อายปาก เดินเข้ามาในถ้ำข้าเอง มาขอนอนกับข้าเอง ตัณหาเอง แล้วยังมาโทษข้าอีก ฮะ
เขาจะเป็นนางยักษ์มาหาข้าแต่แรก ข้าก็ไม่เอาหรอก จับนางยักษ์ไปถ่วงน้ำเดี๋ยวนี้ พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยยังไม่
พี่หาน อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยต้องจำไว้ก่อนคนนี้แรงดียักษ์คนนี้แรงดี
ถูกบาปบังตาไฟราคาบังใจ